นะเราได้มีเพื่อนตอนนี้มีเพื่อนกี่คน
แต่กล้า
มีเพื่อนกี่คนแล้วตอนนี้โอ้
มีใครบ้างลูกเพื่อนเพื่อนหนูทีมงานหนูมีกี่คนไม่หนูจำได้ไหมไม่มีใครบ้าง
เอาทีมงานมารวมเลยอ่ะทีมงานเข้ามาทีมงานเข้ามา
ทีมเข้ามารวมเลย
ทีมงานเลยนี่คือทีมงาน
ทีม
นะคะ
ต้นจำปานะคะ แก๊งจำปานะคะอันนี้เนาะ
ใครเป็นหัวหน้าแก๊งจำปา
ใครเป็นหัวหน้าแก๊งยกมือขึ้น
พ่อเป็นหัวหน้าลูกก็เป็นต้องเป็นหัวหน้า
เดี๋ยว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 หัวหน้าจะต้องอยู่ข้างหน้า
คนที่เป็นหัวหน้า
รองอยู่ข้างๆเอาแล้วใคร
คนยิกหัวยิก
หัวหยิก
อ๋อ น้องปาล์มน้องปาล์มใช่ไหม
เพราะว่าน้องปาล์มเขาเห็นทุกอย่าง
เรียงอันนี้อันนี้ตัวเล็กมาเออมาอีกอีกคนนึงอีกคนนึง
อันนี้นะคะ
อ่าอันนี้อันนี้อยู่ข้างหน้า
อันนับค่ะนับมีกี่คน
เออ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ลำอันนี้ไม่ได้ลำใช่ไหมคะ ไหนไหนที่ลำจริง
เออไปครับเดี๋ยวว่าไปกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห
โอ้ยตบมือ
แปดคน
แปดคน
แปดเลยนะครับผมแปด
แก๊งจำปามีแปด
ระวังว่าทีมนี้จะได้อาจจะ
อย่าลืม
มามืดมาแรงก็ได้
อย่าลืมติดติดตามนะคะ
ทางโค้ง
แก๊งต้นจำปานะคะ ค่ะ อันนี้
ยื่นใบสมัครหรือยัง
พี่วรชัยกับพี่อ้อยังไม่ยังไม่ได้เห็นซ้อมเลยพี่ขอดูได้ไหม
ได้ไหม
อ้อซ้อมให้น้องให้น้องหน่อย
เออสอนให้หน่อย
ย่า ไปกันหรือยังย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
จำปา
หมอลำออกมา
เดี๋ยวขอขอ
ครับ
เดี๋ยว
แก๊งจำปา
ให้น้องอ้อนะคะ วันนี้
สัมภาษณ์นิดหนึ่งอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งสลายแล้วคิดว่าแก๊งนี้เราจะมีสมาชิกที่จะเข้ามาเพิ่มอีกไหมคะ
ไปแอน
และ
ไม่น่า
ไม่น่าคือกะไว้
แอน
ไม่ผู้ใดว้าว
น่าจะประมาณนี้เนาะน้องเนาะค่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วนะคะ
เอาประมาณนี้
อ๋อเขายังไม่มาถ้าถ้ามีอีกคนนึงแสดงว่าเป็นเก้านะคะ
เขาทำไม่เป็นเขาเลยไม่
อ๋อเขาเลยเขาเลยยกเลิกตัวเองออกไปแล้ว กด delete ตัวเองออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ที่เหลือก็มีแปดคนนี่แหละอ้อเพราะว่าเออคนนั้นเขาไม่รำด้วยเขาเขาอาย
กล้องไม่ได้
จ่าแปดนี่แหละ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เรา อันนี้วันนี้เราจะเราจะมอบใบสมัครนะคะ ทีมงานมาดิพีทจะมอบใบสมัครนะคะ ให้น้องให้น้องให้น้องโอมเอาไป
น้องน้ำมนต์
กรอกเออน้องน้ำมนต์เอาไปกรอกนะคะ เอาไปกรอกนะคะ อันนี้คือรายละเอียดเดี๋ยวให้ย่าอาชีพากรอกก็ได้นะคะ
จ้าแล้วให้ย่าย่าก็สมัครนํอยู่บ่
สมัคร
เอาสมัคร
สมัครประ
คนที่เก้าอันนี้หัวหน้าทีมค่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยหัวหน้าทีมนะคะ
ใช่ใช่หัวหน้าทีมครับตอนนี้หัวหน้าทีม
อันนี้หัวหน้าทีมนะคะ
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นด้วยหัวหน้าทีมยกมือขึ้น
ย่าอาชี หัวหน้าทีม
ย่าเป็นเด็กหญิงบ่
เด็กหญิงนะคะ
อ่า
โอ้ย
มาถ้างั้นเดี๋ยวเราจะขอดูการซ้อมของเด็กๆกันเลย
โอเคเนาะ
โอเคนะครับ
อ้ออ้อ
ไว้ก่อน
หันให้เขา
การ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ย่าเป็นหัวหน้าทีม
ไม่มีบางทีอ้อมันมีเพิ่มเติมมันนะ
อ่ะได้เดี๋ยวอ้อดูช่วยเดี๋ยวอ้อดูช่วย
ให้พัฒนาขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวอ้อดูช่วยนะ ถ้าเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวอ้อดูช่วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าลองไปไหนแล้วสะ
มีเพลงไหมอะคะ
มีจ้ามี
แล้วแผนกเพลง
ผู้จัดการก็มีเรียบร้อย
อ่ะ
ผู้จัดการ.